สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Zelda ภาคที่สองนะฮะกับการแก้ปริศนาศาลเจ้าครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ยอดหน้าผานะฮะด้านขวา ล่างตรงนี้นะครับจุดหมายที่เราจะไปก็คือเกาะที่อยู่ด้านหน้าตรงนั้นนะครับแล้วก็มันมีเจ้านี่ฮะ <laughs> นอนกลิ้งอยู่แต่ว่าวันนี้ เราไม่ได้มาทำมันนะ เราจะไปแก้ปริศนาศาลเจ้ากันฮะก็ล่อนไปเลย ถ้าจะพามันมาต้องน่าจะต้องสร้างเครื่องบินนะคิดว่าน่าจะต้องสร้างเครื่องบิน หรือไม่ก็ต้องเรือ ก็วิธีที่จะมาเกาะนี้นะฮะก็ ต้องใช้เรือ นะฮะหรือไม่ก็ล่อนมาแบบนี้แต่คิดว่าถ้าล่อนเนี่ย เราจะต้องมี stamina ความอดทนเยอะหน่อยนะฮะ ไปกันฮะ ภาคที่แล้วก็ มีเหมือนกันนะศาลเจ้าที่อยู่ที่เนี่ย นะครับ คราวที่แล้ว มันให้เราทำอะไรทำ Challenger ก็คือ ให้เอาตัวรอดนะครับโดยอุปกรณ์ที่จำกัดนะครับแต่ก็มีเทคนิคโกนะภาคที่แล้วนะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้ถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับ ภาคนี้ก็เหมือนจะคล้ายๆกันนะก็คือให้เราตี monster นะครับ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่ามันมีศาลเจ้าแอบอยู่ที่นี่นะฮะ โอเคใกล้ถึงละ เนี่ยต้องใช้ stamina ประมาณสองแถวนะฮะสองวงกลม สองวงกลมกว่าเลยเนี่ยเห็นนะเลยมาละ โอเคมาถึงแล้วไป ที่นี่นะฮะเราจะต้องเคลียร์ monster ให้หมดก่อนฮะไม่งั้นศาลเจ้าเราจะเข้าไปที่ศาลเจ้าไม่ได้ผมก็เพิ่งรู้ โอเค มันจะมีพวกค่ายบางระจันของพวก monster โอเค ขึ้นบันไดตรงนี้ก็แล้วกันมันเราจะได้เห็น monster ด้วย มันจะมีสามจุดฮะ โอเค เอ๊ะ ทำไมไม่มี monster หรือว่าเป็นเพราะว่าผมเคยเคลียร์ไปแล้วมันก็เลยไม่ไม่เกิดแล้ว <laughs> หรือเปล่าเออเหมือนจะไม่เกิดแล้วนะ ใช่ แสดงว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องจัดการมันใหม่ฮะมันไม่เกิดใหม่ ก็คือมันจะมี monster เนี่ยประมาณสามจุดฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งจุด แล้วก็แถวนี้อีกหนึ่งจุดมั้งแล้วก็ค่ายใหญ่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไป ด้านขวาล่าง นะ ประมาณตรงนั้น ผมก็นึกว่า monster มันจะเกิดใหม่นะเนี่ย ก็ดีไปฮะ คนที่ยังไม่เคยมาก็อาจจะต้องตี monster ให้ตายก่อนนะ สามจุดด้วยกันนะที่ผมบอกไว้นะ โอเค มันจะมีค่าพลังอยู่ฮะ ลองดู เนี่ย มันตายหมดแล้ว <laughs> เคยมาแล้ว ฮะ ไป เข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอขโมยของหน่อย เฮ้ย ไอ้นี่มันระเบิด เพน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  ระเบิด อุ๊ย โดนอีกไอ้ห่า ศาลเจ้ารู้สึกมันจะแอบอยู่หลัง หลังหินก้อนนี้มั้ง หรือไม่ก็อยู่ด้านหลังหน้าผา มันจะเป็นหน้าผามั้ง โอเค เดี๋ยวเราลองล่อนไปดูฮะ นี่ไง เจอละ โอเค มีไอ้นี่ยังไม่ได้ ยังไม่เคยเข้ามา อ๋อ มีพวกก๊อบบิทนะฮะ มีพวกก๊อบบิท ถ้าไม่อยากสู้ก็ใส่หน้ากากไปเลยก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ไปเลย ข้างบนเหมือนจะมีหีบ โอ้โห ปาร์ตี้ใหญ่เลยเนี่ยที่นี่ ไว้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์สนุกสนุกกันแล้วกัน ข้างบน อ๋อ ไม่ใช่หีบ นึกว่าหีบ ไปละ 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 ศาลเจ้าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอละ เนี่ย ถ้าเรายังไม่เคลียร์ข้างบนอะ ตรงเนี้ยมันจะไม่เปิดนะครับ โอเค ไปกัน อุ้ย แสดงว่าต้องสูงกว่านี้ ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนจะได้นะ อะไรกันวะ <laughs> หัวร้อน ไม่ถึงละ อ่ะ หาทางขึ้นใหม่ โอเค อ๋อ ตรงนี้มันสุดละ อ๋อ นี่ ให้เราใช้สร้างแผ่นไม้ครับ สองอันได้ไหม ไม่ได้ ต้องสามอัน มันมีให้อยู่แล้วนี่หว่า โอเค ก็มีของให้เราเก็บเยอะแยะเลยนะเนี่ย เหมือนลังโจรสลัดเลยนะฮะ เนี่ยก็ใครงกของก็เก็บเก็บไปฮะ โอเค เข้าไปข้างในกันเลย ก็พอเคลียร์เสร็จแล้วก็ผ่านเลยนะครับ มาเอาหีบแล้วก็กลับบ้าน ได้รูปี รูบี้ <laughs> เรียกรูปี โอเค ผ่านแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยฮะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย